สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคพบเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ FC คลิปนี้ก็ใบตรวจอีกเช่นเคยนะครับ สลับกันเนาะ สำหรับ FC ที่ขอตามคิวที่แอดได้จัดไว้นะครับ ใครขอ ไม่ว่าจะเป็นสูตรแอด หรือว่าสูตรต่างๆ หรือว่าเป็นใบตรวจนะครับแอดจัดตามคิวที่ FC ขอมาก่อนก็ จัดให้ชมกันก่อน ขอตามลงมาถัดมาถัดมาหลังๆก็ได้ชมกัน นะครับ ตามคิวเลยแอดจัดให้ คิวนี้ก็มาถึงใบตรวจนะครับ รวมหวยดัง FC ขอต่อมาจาก ใบตรวจ ฮีโร่นะครับ แล้วก็ ฮีโร่ก็ต่อมาด้วย สองอาจารย์ดัง นะครับ เส้นทางรวย กับอาจารย์เซียนยอดนะครับ ก็จับชุดไปให้ FC รอชมกันได้เลยครับ on air 5 นาฬิกาวันที่ 4 เช้าวันที่ 4 เวลา 5 นาฬิกานะครับ จัดให้ชมแล้ว ส่วนนะครับรวมหวยดังที่กำลัง ทำคลิปอยู่ให้ FC ณตอนนี้ จะได้ชมเช้าวันที่ 5 เวลา 5 นาฬิกาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แอดก็จะทยอยลง อย่างต่อเนื่อง ขอกันมาได้เรื่อยๆนะครับ แต่มีวงเล็บว่า ในที่แอดมีครอบครองอยู่นะครับ น่าจะเป็น FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชม ก็มาขอหนังสือ ที่แอดไม่มีในครอบครองนะครับ คงจะ คิดว่าแอดมีทุกอย่างไม่มีนะครับแอดมีเท่าที่ FC เก่าๆท่านได้ คงจะรู้กันดี ส่วน FC ใหม่ก็ต้องขอโทษขออภัยกันนะครับ อย่างเช่นใบตรวจ ไม่ใช่ใบตรวจที่ เป็นหนังสือเลยนะครับ เป็นหนังสือ แอดจำไม่ได้ นะครับ ไม่มีนะครับแอดรีวิวตัวใบตรวจนะครับ ส่วนติดลิขสิทธิ์2ใบแอดก็เอามาเผยแพร่ไม่ได้เช่นกันนะครับ ที่ขอกันมาต้องขอโทษขออภัย FC ไว้ด้วยนะครับ ส่วน FC เก่าคงจะรู้คุ้นชินแล้วว่าแอดมี อะไรในครอบครองบ้างแล้วก็อันไหนเผยแพร่ได้ นะครับ ก็บอกกล่าวตามนี้ตามกรอบที่แอดได้มีไว้ เนื่องด้วยแอดไม่มีทุนที่จะไปซื้อ หนังสือต่างๆที่ FC ต้องการ เพราะอะไรรู้ไหมแอดไม่มีร้านหนังสือที่ ใกล้ๆที่แอดอยู่เลยนะครับแอดต้องไปเดินทางไกลมาก นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไปช้าอาจจะอดอะไรเงี้ย คือต้องสั่งจองวิธีที่ได้แน่ๆถ้าสั่งจองแอดต้องสั่งจองตลอด FC สั่งจองตลอดค่า รายจ่ายแอดก็ต้องเพิ่มขึ้น นะครับ แล้วรายจ่ายเพิ่มขึ้นแอดไม่มีรายได้ในการทำช่องนะครับบอก FC ไว้ก่อน นะครับเพราะว่า แอดยังไม่ผ่านการยืนยันตัวตนขั้นที่2นะครับ ไม่ได้รหัสพิน6หลักมายืนยันตัวตนขั้นที่2คือขั้นที่สร้างรายได้นะครับ สังเกตไหม FC ดูช่องแอดไม่มีโฆษณามากวนใจเลย นั่นก็คือรายได้ของแอด ถ้ามีโฆษณาก็คือแหล่งรายได้แอด แต่นี่ไม่มีโฆษณา FC สังเกตไหม ดูจนจบคลิปไม่มีโฆษณามากวนใจเลย นั่นก็คือแอดไม่มีรายได้แม้แต่บาทเดียวนะครับดังนั้นแอดต้องควักทุน ที่มีน้อยนิดเนี่ยนะมาทำช่องให้ FC ก็ต้องขอความเห็นใจกันเนาะสำหรับ FC เก่าคงจะคุ้นชินละคงจะรู้ละนะครับ ส่วนใครที่ ท่านใดที่โดยเฉพาะ FC ใหม่อยากขอ ฉบับแตกต่างจาก เก่าๆที่แอดมีเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ต้องสนับสนุนช่วยแอดนะครับ ก็ต้องช่วยตลอดไปนะครับสมมติค่าใบตรวจฉบับละ30ถ้าแอดสั่งจองเนี่ยจะตกไปฉบับละ50เขาต้องคิดค่า ผ่านมือเขาอะนะครับเพราะเขาไม่ได้ขายใบตรวจนะครับเขาไม่ได้ขาย หนังสือ เป็นฉบับก็ขายแค่ใบตรวจแต่สั่งจองเขาก็ต้องคิดราคาเพิ่ม ดังนั้นถ้า support แอดต้อง support ยาวๆเลยนะครับบอกอย่างนี้ แอดถึงจะมีมาให้ FC ได้ชม นะครับ แต่ถ้าว่าวันใดวันหนึ่งแอดฟลุก ถูกนะครับโชคมาชะตาช่วย ถูกเป็น แสนแสนหลายแสนแอดหลุดหนี้หลุดสิน แอดเบาตัวขึ้นมาแอดจะไม่เรียกร้องอะไร FC เลย ขออย่างไหนได้อย่างนั้นเลย นะครับ ก็ขอภาวนาให้แอด นะครับ ถูก ชัก ไม่เกิน500,000นี่แอดหลุดหนี้หลุดสินทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้แอดทำช่องอย่างสบายใจนะไม่มีรายได้แต่แอดก็มีทุนที่จะมา support FC บอกไว้งี้นะครับก็ขอให้ FC เข้าใจตรงกันเนาะถ้าแอดยังไม่ถูก โชคยังไม่มาก็ต้องขออภัยกันมีตามที่แอดพอจะเจียดเงินเอาไว้ มาทำคลิปให้ FC ได้แต่ละฉบับนะครับเอาเกริ่นประมาณนี้ ก่อนอื่นจะไปกันยาวๆนะ FC เก่าคงคุ้นชินละสำหรับ FC ใหม่ ทำความเข้าใจตรงกันก่อนไม่มีดราม่า มาว่ากันทีหลัง อันนี้คือย้ำเตือนบอก FC ทุกครั้งนะครับก่อนทำคลิปคำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นใบตรวจก็ต้องย้อน เพื่อจะได้รู้ว่าอาจารย์ไหนเข้าอาจารย์ไหนไม่เข้าในฉบับ เดินหน้าต่อไปนะครับจะได้ติดตามถูก เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค นะครับ ก็นี่แหละตามที่อยู่ที่ FC ได้เห็นนะครับ FC ก็ได้ช่วยสนับสนุนแอดมาเป็น ท่านที่ 3 แล้วนะครับ ในงวดนี้ก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ได้สนับสนุนช่วยแอดมาอีก 300 นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะ FC ที่สนับสนุนแอดมา ก็ช่วยค่าใบตรวจนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่โชคดีนะครับ อยากจะช่วยสนับสนุนแอดค่าใบตรวจค่าเน็ตนะครับ เน็ตแพงมากนะครับ เดือนละ600 FC ค่าใบตรวจก็เดือนละประมาณ 200หมึกปากกาลิควิดทั้งนั้นแหละส่วนประกอบหลักๆนะครับ สมุด นะครับ ก็แอดก็ควักเองโดย 100% นะครับ เพราะไม่มีรายได้เข้ามา อยาก support แอดก็ช่องทางนี้นะครับ นี่ครับช่องทางสนับสนุนแอดเงิน นะครับ บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ 3532321394 ประหยัดอิ่มพองตามนี้นะ FC ก็เรียบร้อยแล้วแอดก็ทำช่องไม่ใช่ทำช่องทำใบตรวจให้ FC ได้ดูณบัดนี้เลยนะครับ เริ่มเลยนะครับ ออก 62948 62948ต้องขออภัย FC นะครับ เกิดนานไปนิดนึงเพราะว่าต้องทำความเข้าใจ FC โดยเฉพาะ FC ใหม่ ขอหนังสือที่แอดไม่มีก็ต้องขอโทษขออภัยกัน หรือติดลิขสิทธิ์ก็ต้องขอโทษขออภัยกันนะครับ จัดให้ไม่ได้จริงๆ เอาที่แอดมีในครอบครองแล้วก็จัดให้ชมได้นะครับ ขอมาได้เลย ทีนี้มาดูนะครับ แรงเป็นไฟละลายความจน ให้ 1 กับ 0 นะ ก็เฉียดฉิวนะครับ แอดมองไปที่ 1 นะครับ โดยเฉพาะ 19 เฉียดฉิวนะครับ ออก 29 นะ ก็ไม่เข้าก็หลุดไปนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วแหละ ส่วนตรงนี้ก็อีกเช่นกัน 6 ชุดเทพนะครับ ก็ไม่เข้าอีกเช่นกัน แอดไปปักหลักเกี่ยวกับ 1 นะ ไม่มี เนี่ยเฉียด ได้แค่เฉียดนะครับ 912 เนี่ย ได้แค่เฉียดนะ ก็ประมาณนี้เนาะก็ไม่รู้ว่าไม่เข้า ไม่ค่อยเข้าตรงนี้นะครับ เนื้อหาเน้นๆอยู่ข้างในนะครับ มาดูงวดใหม่ก่อนเนาะ งวดนี้ออกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต FC งวดนี้ออก วันจันทร์นะ FC วันจันทร์ วันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับกพ 69 ออกเลขอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ซูมไปอีกนิดหนึ่งนะ มาดูครับ แรงเป็นไฟละลายความจบ ให้2กับ3นะครับหลัก2 3ก็2กับ2 3เอ้ย2กับ9นะครับ หลัก2ก็2 3 2 5 2 6 2 0หลัก9ก็9 3 9 5 9 6 9 0นะครับแต่แอดมองนะครับแอดมอง ทั้ง9ทั้ง2นี่สวยหมดเลยนะสวยหมดเลย FC เลือกไม่ถูกเลย นะครับ เอางี้แล้วแอดเลือกเป็นชุดนะครับเนี่ย90นะแอดเลือกเป็นชุด20แอดเลือกเป็นชุด25นะครับ เอาประมาณนี้ เลือกเป็นชุด เนาะ FC ชอบชุดไหนก็จัดไปนะครับ ส่วน6ชุดเทพนะครับ6ชุดเทพ แอดมองว่า6ชุดเทพเนี่ย2นะครับสวย นี่ครับ2สวย FC นะครับ ไม่มี25นะ เนี่ยชุดเดียว820นะครับ ประมาณนี้ FC ชอบชุดไหนก็ว่ากันไป แต่บอกก่อนนะครับไม่ค่อยแม่นนะครับไม่ค่อยเข้า ก็ ถูกใจ FC ก็จัดไปนะครับ อ้าวมาดูข้างล่างต่อ ตัวใหญ่นะครับแอดขออนุญาตทำทีเดียวจบเต็มหน้าไปเลยนะง่ายดีนะครับตัวหนังสือเขาใหญ่ มาดูของเก่าก่อน ออกนะครับ6 2 9 4 8เห็นชัดไหม ถ้าไม่ชัด แอดทำให้ ถ้าไม่ชัดแอดทำให้ นี่ครับทีนี้จะชัดเลย เด่นขึ้นมาเลย นะ พอเด่นขึ้นมาแล้วเราก็มาตรวจ แล้วก็เข้าเลยโป๊ะตรงนี้เลยนะครับ ราชาตัวเด่น เริ่มมาแล้วเห็นไหม FC 48 ตรงๆนะครับล่าง แน่ มาแล้วนะครับความแม่นมาแล้ว นี่ เนาะ ส่วนชุดเดียว12แอดไปขาด12หลุดนะครับ หลุด อาจารย์ธนุเทพก็หลุดนะครับ ไม่มี5เฮ้ยเสาชิงช่า3หลุด นะครับ5ก็หลุดนะครับเข้าราชาตัวเด่น โป๊ะเลยนะครับล่าง48ตรงๆมาดูใหม่ราชาตัวเด่นงวดนี้ให้5 5ก็น่าสนอยู่ แอดดูก่อน นะ ดูก่อน ชุดไม่มีตัวเข้าตาเลย นะ FC เอาเด่น5ไปนะครับเอาเด่น5ไปเอา เด่น5ไป9ก็น่าสน นะครับ แต่งวดที่แล้วราชาตัวเด่นแม่นมาก FC นะครับ เฮ้ยเสาชิงช่า4กับ2แอดมองว่า4มางวดนี้2ก็ น่าจะมาแต่กลับกันนะครับแอดมองว่า4ล่าง2บน นะ FC แอดมองว่า2บน4ล่างกลับกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ เอาไปต่อด้านในครับ เดี๋ยวท้ายคลิปค่อยแคปกันนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเต็มใบเลยตอนนี้เอาไป เต็มฉบับเอาไป เป็นนานาไปก่อนแต่ละอาจารย์นะครับ นี่คือ TFC น่าจะรอคอยกัน ถึงได้ขอกันมานะครับ อันนี้ของใหม่นะครับมาดูของเก่าก่อน นี่แอดเปิดแล้วก็ พับครึ่งก่อนเพราะว่ารีวิวไม่ได้เต็มฉบับใหญ่เกิน นะ แป๊บนึง พับครึ่งแล้วก็จะมารีวิวให้ FC ได้รับชมกัน เอามาแล้ว เขียนตัวที่ออกก่อน นะครับ ตัวที่ออกก็ 6 2 9 4 8นะครับ6 2 9 4 8นี่ครับ ทีนี้ มาตรวจทานนะครับ เข้าไหมหรอ นี่ที่แอดวงไว้5 8 6 8ชนด้วยนะครับนี่ชนกับ รวยรับเฉพาะรวยรับเฉพาะ ชนที่8กับ5 นะครับมา8และแอดก็เล็ง8กับ6ไว้ นะครับ แอด mark ไว้ นะ6มาหลักร้อย FC 8มา หลักหน่วยล่าง นะ ก็ถือว่าเข้าไป นะครับ แล้วนี่เขาเน้น8 8บนแต่8มาล่างนะครับ0ไม่มาหลุดนะครับ ส่วนรวยรับเฉพาะนะครับ458เข้าทั้ง4ทั้ง8เลยนี่ รวยรับเฉพาะมาดี นะครับ นี่ เข้า48เลย นะ ส่วนผีเสื้อแดงหลุดนะครับแอดไปคาดหวัง1หลุด นะครับ ส่วนฟันธงอินทรีเหล็กให้6 6ก็เข้าหลักร้อยก็หลุด เนี่ยแอดไปฟัน1ฟัน6นะครับดวงแอดยังไม่มานะ จับตัวผิดเป็นถูกจับตัวถูกเป็นผิด นะ เอามาดูของใหม่กันนะครับ งวดนี้นะครับ ทัพขุนศึก แอดต้องตีวงแวะ อันนี้คือที่แอดเอาไปลง11อาจารย์ดัง มาเกือบทุกงวด มีบางงวดที่หลุด10งวดประมาณจะหลุด1อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ใจเย็นได้เลยว่ามาแน่ๆ1ตัวงวดเนี้ย นะครับ ชนที่รวยรับเฉพาะ782อันนี้948ชนที่8นะครับ ชนที่8มาหรือไม่เดี๋ยวมาดูกัน แต่8งวดนี้แอดไม่เคยชอบนะแอดชอบ4นะ ชอบ4นะครับ9ก็ชอบแต่แอดมองไปที่4นะครับเนี่ย4แต่คงไม่ใช่48เหมือนงวดที่แล้วแล้วแหละนะ FC ถ้าเป็นเหมือนมา48งวดที่แล้วเนี่ย น่าจะเป็นบนถ้าเป็นบนก็จะต้องเป็น84นะ FC ถ้าออกซ้ำนะครับ จะออกซ้ำล่าง48เป็นไปได้ยากมากนะครับสถิติที่ผ่านมา เน้น4แต่ไม่ใช่48ถ้ามาบนจะเป็น84นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับรวยรับเฉพาะหมวดที่เราเข้าทั้ง2ตัวเลย48หมวดนี้782ชนที่8 2ก็สวยนะแอดมองว่า2นะครับ เนี่ยโดยเฉพาะ20นะ เนี่ย รวยรับเฉพาะแอดว่า2สวยนะครับ ชน8นะครับแต่แอดว่า8ไม่ชอบนะ FC แต่ก็สวยอยู่แต่แอดไม่ชอบนะครับแต่ FC ชอบก็จัดไปแล้วกันประมาณนั้น เนาะ นี่แอดพูดความรู้สึกส่วนตัวให้ FC ได้ดูกันผีเสื้อแดง9 9ก็น่าสน แต่ก็ ไม่ชอบเท่าไหร่ สักเท่าไหร่ 7ก็โอเคอยู่เอา7นะครับ7เนี่ยน่าจะเป็น27นะครับ น่าสนกว่า ฉบับอื่นกว่าตัวอื่นนะครับ เอามา ไปอีกครับไปอีก นี่หวยปู เปิดซิงเลขเด็ดเล็งให้ตรงเป้าแล้วก็อาจารย์เสือ นะ งวดเก่า งวดที่ผ่านมา6 2 9 4 8 6 2 9 4 8หลุดหมดเลยนะครับแอดไปมอง1 0ก็ไม่มา นี่มาเข้า8นี่เล็งให้ตรงเป้า FC แอดมีความสงสัยว่าเล็งให้ตรงเป้าเนี่ย ตรงกับตรงเนี้ยแล้วขออนุญาตกลับไปนะ FC ขออนุญาตกลับไปนิดนึง เนี่ย ตรงกับราชาตัวเด่นนะ ตัวเด่นก็ใช่ ตัว ชุดก็ใช่เนี่ยชุดก็ตรงกันเนี่ย เด่น4 4 0 4 8แล้วมาดู เล็งให้ตรงเป้าอ๋อเล็งให้ตรงเป้าเขาเด่น8 0 8 4 8ดังนั้นจับแอดจับได้ละ เล็งให้ตรงเป้านะครับกับ ราชาตัวเด่นเนี่ย จับสังเกตให้ดี นะครับ จับสังเกตให้ดี เนี่ยแล้วก็มานะครับขออภัยนะครับที่เปิดไปเปิดมา แต่แอดมาจับจุดนะครับจับจุด จับจุด สองอาจารย์นี้ นะครับ ส่วนอาจารย์เสือให้7 7หลุดนะครับ ก่อนเคยแม่นแต่ตอนนี้อาจารย์เสือหลุดยาวเลยนะครับเอาเล็งให้ตรงเป้าผ่านไปวันนี้ลงเล็งให้ตรงเป้าให้9นะ FC ให้9เดี๋ยวแอดขอกลับไปดู นะครับ ราชาตัวเด่นให้5 95หรือเปล่า นะ ราชาตัวเด่นให้5เล็งให้ตรงเป้าให้9นะครับ95หรือเปล่า FC นะ ส่วนหวยปูให้9 เปิดสิ่งที่เด็ดให้7 7น่าสน 2 7 9ก็สวยนะ FC จานเสือให้8 8ไม่น่ามานะ95หรือเปล่านะ FC ลองดูนะครับ ต่อครับ ไก่งามเจ้าแม่ยิปซีทรงพลังแล้วก็ฟันธงบน6 2 9 4 8นี่ครับ หลุดนะครับ1ไม่มา6เข้าแต่ละร้อยหลุด8มานะครับทรงพลังให้8แต่ไม่มี4นะครับให้เข้าตัวเด่นอย่างเดียว ก็โอเค8ตัวเบลเลอร์เลย ฟันธงบน หลุดนะครับ พออาจารย์เดียวคือทรงพลัง นะ ก็มาสายเดียวกันเนี่ยสายตรงใน FC แอดสังเกตนะเนี่ย เห็นไหม ทรงพลังก็8เล็งให้ตรงเป้าก็8ทับขุนศึกก็8เนี่ย สายตรงสายเดียวกันนะเนี่ย แอดมองดูนะครับ เอ้ามาดูงวดใหม่ งวดใหม่ทรงพลังให้5เนี่ย5ก็มาตรงกับ เนี่ยราชาตัวเด่น นะครับหรือ5เขาจะมาจริงๆนะ โดยเฉพาะ95 FC เนี่ยที่แอดสังเกตไว้แต่52แอดว่ามานะครับ52แอดว่ามา เดี๋ยวมาดูกันจะมาจริงไหม เนาะ ส่วน9ก็โอเคอยู่นะ2นี่27 24ก็สวยนะ FC ส่วน6ไม่น่ามานะครับ ตามนี้ เอาถอยมาอีกนะครับสุดท้ายละ เดี๋ยว FC จะรอนานเอามาดูของใหม่ ไม่ของเก่า นะ629หลุดหมดเลย นกตาทิพย์ให้8หมานกตาทิพย์แม่น3งวดติดแล้วนะ FC เนี่ย48แอดไปเอา81นะเข้า นกตาทิพย์แม่น3งวดติดแล้วนะ FC ฟันธงล่างหลุด อันนี้ก็ไม่ต้องมองเพราะว่าหลุดบ่อยมากนะครับ เอามาดูนะครับ สังเกตนกตาทิพย์ หัวนี้ให้2หรือ2จะมาจริงๆ FC นะ แอดมองว่า2สวยแล้วก็25นะ27คงไม่เบิ่น22อีกนะ แต่แอดมองว่า25สวยกับ27นะ FC ถ้า2มานะครับ ส่วน9มาก็น่าจะเป็น95 59นะครับ ประมาณนี้4มา4แล้ว นะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ ให้ FC แคปกันเต็มใบแล้วก็เอาไปชมกันเองแต่ละท่าน แคปนะครับ3 2 1อ่ะด้านหน้า3 2 1เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้เนาะรอดพ้นจาก พยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเสี่ยงโชค ชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ FC คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม